สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานซิมการ์ดกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน อันดับแรกนะครับเราจะเปิดโปรแกรม Google Chrome นะครับที่เดสก์ท็อปหน้าจอ ของคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็เข้าไปยังเว็บไซต์ Google นะครับพิมพ์ในช่อง address ด้านบน www.google.co.th นะครับ เมื่อเข้าเว็บไซต์ google.co.th เรียบร้อยแล้ว เราก็พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ พิมพ์ว่าซิมกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ enter เข้าไป ก็จะเจอในรายละเอียด ให้เรา สังเกต ลิงก์ตัวนี้นะครับโครงการซิมการ์ด พัฒนาฝีมือแรงงานออนไลน์ TOT SIM ออนไลน์นะครับให้เราคลิกลงไป โครงการนี้นะครับเป็นโครงการร่วมกันระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกับบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะครับ ภายใต้โครงการซิมการ์ดพัฒนาฝีมือแรงงาน NT Mobile SIM ออนไลน์โครงการ ซิมการ์ดพัฒนาฝีมือแรงงานออนไลน์นะครับก็คือช่วยสนับสนุนให้กับ ลูกศิษย์หรือผู้รับการฝึกอบรมนะครับ ที่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่ไม่สามารถฝึกอบรมแบบภาคปกติได้ก็คือพบกันเรียนฝึกอบรมกับ วิทยากรหรือครูผู้สอนนะครับไม่สามารถฝึกอบรมได้ก็เลยมีการเกิดโครงการ MOU ระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกับบริษัท TOT นะครับเกิดโครงการซิมการ์ดพัฒนาฝีมือแรงงานออนไลน์นี้ขึ้นมานะครับ เรามาดูคร่าวๆนะครับสิทธิพิเศษสำหรับ ผู้ได้รับการคัดเลือกเข้ารับการฝึกอบรมหรือผู้ได้รับประกาศนียบัตรการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานผ่านระบบออนไลน์เองของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานใช้งานต่อเนื่องที่ระดับความเร็วสูงสุด 4 เมกะบิต per sec ไม่จำกัดปริมาณการใช้งานก็คือ Unlimited นะครับเล่นที่ความเร็วสูงสุด 4 เมกนะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์ต้องถ่ายรูปโดยถือบัตรประชาชนและประกาศนียบัตรหรืออีเมล แจ้งผลการอนุมัติเข้ารับการฝึกอบรมเพื่อแสดงตัวตนก็คือ ต้องยืนยันตัวตนนะครับ ราคาซิมการ์ด มูลค่า 60 บาทบวกค่าขนส่งทั่วประเทศ 30 บาทรวมเป็น 90 บาทนะครับก็สามารถหยิบใส่ตะกร้า แล้วก็ชำระเงินได้นะครับโดยวิธีการชำระเงิน ก็รองรับที่บัตรเครดิตนะครับ วีซ่ามาสเตอร์การ์ดหรือจะเป็นบัตรเดบิต ธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยกรุงไทย UOB หรือจะหักผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับรองรับธนาคารกรุงไทยกับกรุงศรีอยุธยา โครงการนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนะครับ 31 ธันวาคม 2564 บริษัทเขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับ 1 คนซื้อได้ต่อ 1 ซิมนะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกับ การย้ายค่ายนะครับใช้โปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะครับ เป็นแบบระบบเติมเงินหรือ Prepaid นะครับ ถ้าสนใจก็ เลือกหยิบใส่ตะกร้าแล้วก็ทำตามขั้นตอนสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวเราจะดูในรายละเอียดโปรโมชั่นพิเศษมีอะไรบ้างนำตัวชี้เมาส์มาคลิกที่รายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ ก็จะพบรายละเอียดและเงื่อนไข การส่งเสริมการขายของ NT Mobile ระบบเติมเงิน Prepaid โครงการซิมการ์ดพัฒนาฝีมือแรงงาน ค่าใช้จ่ายก็คือจะมีค่าซิม 60 บาท บวกกับค่าขนส่ง 30 บาท รวมเป็น 90 บาทนะครับ จะใช้ที่ความเร็วสูงสุด 4 เมกะบิต per sec ไม่จำกัดปริมาณการใช้งานใน 30 วัน หรือจะเป็น Unlimited นั่นเองนะครับ เราไม่ต้องกังวลว่า Data จะเกินนะครับในการเล่นอินเทอร์เน็ตมันเป็นโปรโมชั่นแบบ Unlimited ซึ่งขอแนะนำเลยนะครับผู้ที่สนใจนะครับอินเทอร์เน็ตราคาประหยัดแล้วก็เพื่อการเรียนรู้ออนไลน์กับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ หรือหลังจากเสร็จสิ้นโครงการแล้วเราก็สามารถนำซิมนี้ไปใช้ต่อได้กับชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ถ้าส่วนเกินจากโปรโมชั่นนี้นะครับก็จะมี voice mail ก็คือเสียงอินเทอร์เน็ตหรือ SMS ก็จะมีค่าบริการ ตามนี้นะครับ ก็คือสเปคก็คือ 4 เมก Unlimited เล่นได้ 1 เดือนหรือ 30 วันนะครับจ่าย 90 บาท ก็จะมีค่าซิม 60 ค่าขนส่ง 30 บาทนะครับ เรามาดูว่ารายละเอียดเขาบอกว่าตารางข้างล่างนี้กรณีที่ใช้ ซิมนี้มันจะมีโปรโมชั่นแค่ 30 วันหรือ 1 เดือนนะครับตามนี้นะครับเมื่อหมดโปรแล้วถ้าเราประสงค์จะใช้ต่อเราก็มาสมัคร โปรโมชั่นต่อ นะครับไม่ว่าเราจะเป็นใช้ในชีวิตประจำวันหรือจะไปใช้ในการเรียนรู้ต่างๆได้โดยจะเสียค่าบริการรายเดือนแค่ 70 บาทเท่านั้นนะครับถูกมากเลยนะครับ30 วันเล่นได้ 1 เดือนหรือ 30 วัน จะใช้เน็ตได้ 4 เมก Unlimited นะครับ โดยการสมัครโดยการกดรหัสดอกจัน 1812 ดอกจัน 70 สี่เหลี่ยม หรือจะผ่าน NT Contact Center 1888 นะครับ หรือจะผ่านเว็บไซต์ www.totmobile.net หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TOT Mobile แล้วก็ สั่งซื้อแพ็กเกจได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ราคาถูกไม่พอแล้วใช้ต่อเนื่องเดือนละแค่ 70 บาทเองนะครับ ตกวันละ 2 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ สเปคมือถือที่เราต้องใช้ก็คือ ข้อ 7 เนี่ยครับ โทรศัพท์เราต้องรองรับความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์หรือและ 2,300 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ต้องไปดูโทรศัพท์ของท่านด้วยนะครับ ว่ารองรับความถี่นี้หรือเปล่า ถ้าไม่รองรับ มันก็ไม่สามารถ support ซิมนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูซิมจริงแล้วก็การตั้งค่าซิมครับ แอดมินก็ทำการสั่งซื้อซิมการ์ดนะครับของโครงการนี้มา อันนี้ก็คือซิมที่ได้นะครับ ใช้เวลาในการสั่งซื้อเพียง 2 วันนะครับ โอนเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ซิมนี้มาพร้อมกับเอกสารฉบับนี้นะครับ เป็นใบบันทึกรายการ เมื่อได้มาแล้วนะครับ ให้ สมาชิก กดยืนยันนะครับ เมื่อใส่ซิมแล้วซิมตัวนี้จะเป็นแบบนาโนซิม นะครับ แล้วแต่โทรศัพท์ที่ท่านใช้นะครับ จะเป็นรองรับอะไร แต่ตัวนี้โทรศัพท์รุ่นนี้ รองรับซิมแบบนาโนนะครับ ก็เลย ต้องแกะออกนะครับ ถ้าเป็นซิมใหญ่ก็ใส่ได้นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าโทรศัพท์ของท่านรองรับความถี่ 2,100 หรือ 2,300 เมกะเฮิรตซ์หรือเปล่านะครับ เมื่อใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ เราให้กด ยืนยันตัวตนโดยการกดดอกจัน 1800 ดอกจันตามด้วยหมายเลขประชาชน 13 หลัก แล้วก็สี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ ก็จะมีในรายละเอียดบอกนะครับว่าเหมือนในเว็บไซต์ที่แสดงก่อนหน้านะครับว่า ค่าซิม 90 บาท ประกอบไปด้วยค่าซิม 60 บวกค่าขนส่ง 30 บาท ใช้ได้ 1 เดือน อินเทอร์เน็ต 4 เมก Unlimited นะครับ ตัวนี้ก็ช่องทางการสมัครก็ดอกจัน 1812 ดอกจัน 70 สี่เหลี่ยม กรณีที่เราจะต่อโปรนะครับ ในเดือนถัดไปถ้าโปรหมดแล้วนะครับ ก็สามารถสมัครได้ที่นี้ หรือจะเป็นโทรไปที่ NT Contact Center ก็ได้นะครับ 1888 หรือจะผ่านเว็บไซต์ TOT Mobile หรือจะผ่านแอปพลิเคชัน TOT Mobile ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการยกเลิกแพ็กเกจก็กดรหัสนี้นะครับ ดอกจัน 1812 ดอกจัน 0 ดอกจัน 70 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ก็คือเป็นการยกเลิกโปรโมชั่น แต่เท่าที่ให้ดู ก็พบว่าโปรโมชั่นน่าสนใจหลังจากที่เราใช้ใน เดือน แรกนะครับ 30 วันจบแล้วก็สามารถสมัครได้ในโปรโมชั่นเดือนละ 70 บาทนะครับ สามารถดูต้นคลิปได้ ตรงนี้ครับมีค่าใช้จ่ายเพียง 90 บาทนะครับ ก็ได้ซิมมาแล้ว ตอนนี้แอดมินทำการใส่ซิมนาโนซิมเข้าไปในเครื่องแล้ว นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็รองรับความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แต่พบว่าสัญญาณไม่มีความถี่ นะครับ ไม่สามารถมองเห็นซิมได้ ให้เราตั้งค่านะครับ โดยไปที่การตั้งค่าของเครื่องโทรศัพท์แต่ละเครื่องนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน ให้เราไปที่ เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ พอกดเข้าไปแล้วลองกดที่ซิมการ์ดดูนะครับ ซิมการ์ดก็จะพบว่าในช่องซิม1โทรศัพท์เครื่องนี้ใส่ได้2ซิมนะครับซิม1ก็คือ TOT Mobile ก็มองเห็นแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แสดงออกมา ส่วนซิม2เราไม่ได้ใส่นะครับ ก็กดออกไปนะครับ กดลูกศรถอยไป เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าเครือข่ายมือถือนะครับ ให้กดไปที่เครือข่ายมือถือ ไปดูที่ประเภทเครือข่าย ก็คือเราต้องตั้งไว้ที่เครือข่าย 4G 3G 2G นะครับ เนื่องจากซิมนี้รองรับความถี่ย่าน 4G นะครับ เลือกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กดยกเลิกไป เสร็จแล้วต่อไปให้เรา ไปที่ผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ โทรศัพท์ก็จะทำการค้นหาเครือข่ายโทรศัพท์ในปัจจุบันที่อยู่ หน้าที่นี้นะครับ ว่าจะเจอเครือข่ายใดนะครับ รอสักครู่ครับ ตอนนี้ที่ตั้งที่อยู่ที่โทรศัพท์ค้นเจอนะครับ ก็จะเจอ TOT Mobile แล้วก็ ของค่ายอื่นนะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นซิมของ TOT ให้เลือก TOT Mobile รอสักครู่ครับ ที่โทรศัพท์ก็แสดงกำลังลงทะเบียนบน TOT Mobile นะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อไปยังเครือข่ายของบริษัท TOT นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็จะเป็นยังไม่มีคลื่นความถี่นะครับ ก็รอสักครู่ทำการ ค้นหาเครือข่ายแล้วก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แอดมินก็ทำการค้นหาเครือข่ายเจอเป็น TOT Mobile แล้วก็ให้ลงทะเบียนอัตโนมัติก็ไม่สามารถทำการเชื่อมต่อสัญญาณได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่า ของโทรศัพท์มือถือของแต่ละรุ่นนะครับ เข้าไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เราไปที่เครือข่ายมือถือ ตอนนี้เราถูกเลือกไว้แล้วนะครับที่ 4G 3G 2G ก็คือสูงสุดของโทรศัพท์ก็คือ 4G นะครับ เลือกไปที่ชื่อจุดเข้าใช้งาน ตรงนี้ครับมันไม่สามารถค้นหาเครือข่ายอัตโนมัติได้ตามที่วิธีข้างต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มเองนะครับ กดที่ บวกเครื่องหมายบวก เสร็จแล้วเลือกที่ชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อให้เป็น TOT นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วตกลง เราก็จะได้ชื่อ TOT ต่อไปให้เราตั้งค่า APN นะครับ เลือกที่ APN ตัวนี้ให้เรา พิมพ์อินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ อินเทอร์เน็ต ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วตกลง แล้วก็ กดลูกศร ออกมา เราก็จะพบว่า TOT Internet และถูกเลือกเป็นวงกลมแล้วนะครับ ตอนนี้สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ขึ้นแล้ว นะครับ แล้วเรากดออกไปนะครับ ต่อไปเรามาเปิด 4G ของโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้เปิดติดแล้วนะครับ 4G ลองปิด ถ้ากด ถ้าปิด 4G ก็จะหายไปนะครับ ถ้าของท่านใดไม่ได้นะครับ ให้รีบูตโทรศัพท์ นะครับ ตอนนี้ได้ 4G แล้วนะครับ เดี๋ยวเราบางเครื่องนะครับ อาจจะไม่ได้ให้รีบูตนะครับ กดที่ปุ่ม power ค้างไว้ แล้วก็ไปเลือกที่รีบูต โทรศัพท์ตกลง โทรศัพท์ก็จะทำการรีบูต เมื่อ reboot ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะพบว่า ซิมการ์ด มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ขึ้น 4G แล้วก็เปิดโทรศัพท์ให้รองรับ เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ สามารถเข้าสู่แพ็กเกจโทรศัพท์ แพ็กเกจนี้นะครับ เล่นได้ 1 เดือน 30 วัน อินเทอร์เน็ต 4 เมก นะครับ Unlimited เล่นได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่สูงสุดที่ความเร็ว 4 เมกนะครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องกำลัง reboot เข้าสู่ ตอนนี้มาแล้วนะครับ พบว่าสัญญาณมา 4G มานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่าน ติดตั้งไปแล้ว ไม่ขึ้นสัญญาณ ตอนนี้สัญญาณเต็มเลยนะครับ 4G เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีสังเกตมีการดาวน์โหลดแอปต่างๆแล้วนะครับ อัปเดตอัตโนมัติ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ยืนยันตัวตนด้วยซิมนะครับ ดอกจัน 1008 ดอกจันหมายเลข 13 หลักของบัตรประชาชนสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเพื่อยืนยัน การเปิดใช้ซิมนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ โทรไปยังโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนด้วยซิมของ NT นะครับ หรือ TOT ร่วมกับ ผมจะกดเบอร์โทรนะครับ ตอนนี้กดโทรออกแล้วนะครับ เรามาดูว่าเครื่องนี้ จะมีสายเข้าไหมนะครับ ตอนนี้สายเข้าแล้วนะครับ ก็พบว่าโทรศัพท์สามารถลงทะเบียนแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็มีสัญญาณ 4G สัญญาณโทรศัพท์ขึ้น เรียบร้อย เราจะทดสอบเปิด YouTube นะครับ ทดสอบดูซิว่าออกอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่นะครับ น่าจะออกได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ดาวน์โหลดอัปเดตอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจก็เดี๋ยวลอง ค้นหาใน YouTube หรือในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดแอป Google ตอนนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับโทรศัพท์เพิ่งล้างเครื่องใหม่นะครับ ครับตอนนี้แอดมินลองเปิดแอป Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าซิมกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็สามารถค้นหาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปในลิงก์ เหมือนในคอมพิวเตอร์ก่อนหน้านั้นนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์เพิ่งล้างเครื่องนะครับสักครู่ครับ ตอนนี้โทรศัพท์ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับโดยสังเกตที่สัญญาณ 4G แล้วก็ความแรงของโทรศัพท์นะครับก็เต็มความถี่เลยนะครับแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ สามารถรองรับสัญญาณได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ลองออกเข้าสู่ คลิกลิงก์นะครับไปยังเว็บไซต์ของโครงการพบว่าสามารถออกได้ปกตินะครับ ที่ความเร็ว 4 เมกะบิต per sec นะครับ Unlimited เล่นได้ไม่จำกัดเลยนะครับซิมนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับมีค่าใช้จ่ายเพียง 60 บาท รวมค่าขนส่งอีก 30 บาทส่งทั่วประเทศรวมแล้วเป็น 90 บาทนะครับหรือสนใจไปซื้อได้ที่บริษัท TOT ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับซื้อได้ในราคา 60 บาท นะครับ ก็สามารถเรียนออนไลน์นะครับในปัจจุบันพบว่าสถานการณ์โควิดทำให้การเรียนรู้ออนไลน์หรือการฝึกอบรมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือจะเป็นเรียนรู้ผ่านหรือเป็นการประชุมผ่านโปรแกรม Zoom หรือ Google Meet ต่างๆนะครับ ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันทั้งการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือนักเรียนนะครับที่จำเป็นต้องเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ซิมการ์ดตัวนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายให้กับ สมาชิกและก็ครอบครัวต่างๆซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ 60 บาทเท่านั้นนะครับ เล่นได้ 30 วันในการลงทะเบียนครั้งแรกนะครับเมื่อครบ 30 วันหรือ 1 เดือนแล้วสามารถลงทะเบียนต่อเนื่องได้เดือนถัดไป โดยลงทะเบียนเติมเงินเพียง 70 บาทผ่าน credit card หรือบัตรเดบิตหรือจะเป็นผ่านธนาคารต่างๆที่ได้แนะนำแล้วทางต้นคลิปนะครับ มีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ 70 บาทเล่นได้ 30 วันเราสามารถลงทะเบียนได้ต่อเนื่องจนกว่าโครงการจะสิ้นสุดนะครับแต่ผมในฐานะแอดมิน คาดว่าน่าจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วก็การเรียนรู้ในปัจจุบันและในอนาคตก็จะเป็นการเรียนรู้ออนไลน์ซะมากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ